บ่ชอบ กูสิอยู่ของกูจังซี่
โอ้ย จังซี่
จังซี่
โอ้ย เจ้า <laughs> ข่อยละปวดหัวนำเจ้ายาย โอ้ย เจ้าอย่าไปในบ้านเด้อบัดนี้เด้อ เขาชมเพิ่นก็ว่าเขาว่า โอ้ย
บ่ไปจังได๋ กูเป็นคนมักเลาะบ้าน แต่มึงเบิ่งเลขเบิ่งเบอร์แล้วบ่ได้พอสลึง
สิไปเบิ่งเฮ็ดหยังเลขเนาะ
โอ้ย
ของบ่มัก
ก็กูคนมัก
มานั่งนี่ มาแต่ทางไหนก็เดี๋ยวนี้
กูคนมักเลข ฮะ
เจ้าถืกอยู่บ่ เจ้าหมานบ่
บ่ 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 บ่ถืก กูก็เป็นอยู่จังซี่ล่ะนาง
ว่าแต่ได้ซื้อ
กูละไปเลาะบ้านมื้อนี้ติละ มื้อเลขออกเนาะ
เป็นจังได๋ล่ะ
โอ้ย คนว่ากูแหม
ไผละว่าเจ้าอี
ละว่ากูหัวดีเพิ่นว่า
เจ้าหัวดี
เออ มึงเห็นอยู่บ่ กูหัวดีอยู่บ่
เอ้า
ฮะ
เจ้าไปหัวอยู่ไส ถ้าซั่นเขาคงเห็นเจ้าว่าเจ้าหัวดี
เว้าแล้วว่ากูหัวดีนะ
ละบ่ได้หัวจักเทื่อ
แล้ว โอ้ กูละบ่แม่นคนหัวดีปานนั้น เออ อ่ะ กูละบ่แม่นคนหัวดีคือมันว่าเด้นาง
เจ้าบ่แม่นคนหัวดี เขาเห็นเจ้าอยู่ไสซั่นน่ะ เขาจังย้อง จังชม จังด่า จังอันนี้เจ้า
อันคำนี้กูบ่ได้เว้าเลยว่าเขาย้องกูได๋
เขาบ่ได้ย้องเจ้าบ่
เอาบ่แล้ว กูว่าเขาเว้าใส่กู อีนี่
โอ้ย
กูสิมาเว้าให้มึงฟังแหม
บ่จะ โอ้ย มันแม่นอยู่บ่ แม่นไปลอยหัวลอยหยังให้เขาอันนี้อยู่บ่
ก็สิไปลอยหัวเฮ็ดหยัง ก็ยังว่ากูบ่แม่นคนหัวดี ก็ยังว่ากูเลาะอยู่ในบ้านนี่
แล้วเขาสิเว้าได้จังได๋ คันซั่น คันเจ้าเขาบ่เห็นเจ้าแหม
โอ้ย เขาก็เห็นอยู่นั่นติล่ะ
นั่นล่ะ
กูละบ่ได้หัวดี ไปหม่องใดกูก็ มึงว่ากูหัวดีอยู่ซั่นบ่
โอ้ย ก็สิดีตั๋ว
อ่ะ อีกแล้วมึงนี่ผู้หนึ่งนี่มาว่ากูหัวดี
เอ้า เขาหมายคือว่าจังใด หัวดีน่ะ หัวเราะคือจังใด
ห่วย ก็สิหัวเราะตั๋ว กูไปหม่องใดกูบ่ได้หัวใด
เอ้า จะเฮ็ดจังใดซั่นจะไป เอ้า
กูก็ย่างไป กูก็เว้าจังซี่ กูบ่ได้ อันจังซี่ กูก็บ่ได้หัว <laughs> จังซี่ตั๋ว นี่มันมาว่ากูหัวดี กูเครียด กูบ่ได้หัว ห่วย
โอ้ย ยายอันนี้ เจ้าคิดมากหรือเปล่านี่แม่
สิคิดมากเฮ็ดหยัง มึงเว้าแนวใดซั่นนะ เอามึงติสิคิดมากเดี๋ยวนี้
เอ้า ก็เขาชมเจ้าบ่จักว่าเจ้าเป็นคนหัวดี หัวป่อง คนฉลาด
ฮะ
คนฉลาด
ฉลาดกับหัวแฮ่ๆนี่บ่คือกันได๋เนาะ
เอ้า มันก็คนละอย่างตั๋วละแม่
ฮะ
มันคนละเรื่องกันเลย
มึงเขาว่ากูฉลาดนั่นบ่
เขาชมเจ้าเด้น่ะ
โอ้ย โอตะว่าแน่ มันมาว่ากูหัวดี กูบ่ได้หัวใส่ผู้ใดเด้ ก็บ่อีหลีอีหลอนี่ เออ
โอ้ย มันคนละหัวเนาะ
เออ มึงเห็นกูหัวอยู่บ่ซั่นน่ะ
โอ้ย ก็บ่ละ แต่ว่าเขาก็ชมเจ้าว่าเจ้าเป็นคนฉลาด ไหวพริบดี ความคิดดี ทุกหยังต่างๆ มันทัศนคติอิหยังต่างๆ มันดีนี่ล่ะ
แนวนั้นบ่
ก็แนวนั้นนั่นล่ะ
โอ้ย จำพอติ จังใดสิมาว่ากูหัวดี กูบ่ได้หัวจักเทื่อ กูไปย่างไปเฮือนใด กูก็บ่ได้หัวเด้นาง กูมีแต่เว้าแต่เว้า